ฮัลโหลทุกคนวันนี้อิกซี่อยู่กับเกมใหม่ล่าของค่าย PG Wild Bandito นั่นเอง ขอลุยเลยแล้วกันนะคะ ตาละ 100 นะ แล้วก็ auto เท่าไหร่ดี สัก 30 ละกันนะคะ ไปดูกันเลย เกมนี้นะคะ นอกจากจะภาพสวยดนตรีสนุกประดุจอยู่ในงาน festival อะไรสักอย่างแล้วนะ กติกาการเล่นเขาก็ง่ายมากๆอีกด้วย ถ้ามีสัญลักษณ์เดียวกันจากช่องที่1ถึง3นะคะ เราก็จะชนะรางวัลแล้ว พิเศษขึ้นไปอีกนะ ถ้าสัญลักษณ์ที่เราชนะเนี่ย มีกรอบทองอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Y ทันทีเลยทำให้เพิ่มโอกาสได้ combo เข้าไปอีกนะจ๊ะ และจะยังไม่หมดจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราชนะ combo ไปเรื่อยๆนะคะ อัตราคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย เจ๋งไปเลยนะคะเกมนี้ เป็นไงเป็นไง ดนตรีดีนะคะ เหมือนแบบอยู่ในงาน festival อะอยู่ในคาราวาลอะไรแบบเนี้ยช่วยบิวอารมณ์ให้เราเยอะเหมือนกันนะคะ กราฟิกก็น่ารักนะคะเธอเกมนี้ อุ้ย10มาขนาดนี้10มาขนาดนี้ combo ต่ออีก400เลยนะคะอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างนะคะ เกมนี้นะถ้าเกิดว่าเราสะสม scatter ครบ3อันนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดหมุนฟรีทันที12รอบแน่ เป็นแงป่ากว่าเกมอื่นๆอีกด้วยนะเธอดูสิ หมุนฟรีตั้ง12รอบเลยนะมาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยจะได้เข้าหรือเปล่านะคะ อุ้ย scatter scatter ได้ไหมได้ไม่มาช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายมาไหมมาหยุดหยุดอู้ เข้าโบนัสกันแล้วนะคะได้หมุนฟรี12รอบเลยด้วยและที่สำคัญนะคะเดี๋ยวดูช่องกลางนะมันจะเปลี่ยนเป็นกรอบทองทั้งหมดเลยทำให้แบบว่าเมื่อเราชนะรางวัลนะคะเราก็จะได้วายทันทีและยังไม่หมดนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราชนะรางวัลเนี่ยตัวคูณด้านบนก็จะคูณสะสมไปเรื่อยๆอีกด้วยนะเธอ อ๋อไม่ธรรมดานะคะเกมนี้คูณ3นะคะ900กว่านะคะเมื่อกี้ดูทันกันไหมคูณ5คูณ5กวาดมาอีก1,000กว่านะคะโอ้ เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะคุณพวกเธอ ตอนนี้คูณ6อีก780คูณ7โอ้โหอีก2,900เลยเหรอคูณ8มาอีก2,400นะคะโอ้โห มาอีก1,300ทุกคน รวมกับ combo เมื่อกี้จะพุ่งไปเท่าไหร่รวมกับ combo พุ่งไป 7,700 เลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยเกมนี้สมกับเป็นเกมใหม่ของค่าย PG เขาเลยจริงๆโอ้ยและตอนนี้ขอ calm down นิดนึงนะคะหัวใจจะวายแล้วค่ะคุณ โอ้ยอะมาดูรอบหมุนที่เหลือกันนะคะใกล้จะหมดแล้วนะไม่รู้จะยังไงต่อนะคะ ดูรอบหมุนที่เหลือกันนะช่วยกันลุ้นด้วยนะ อู้มันลุ้นมันจริงๆนะเนี่ยบีบคั้นเหลือเกินแม่เอ้ย ต้องมาเล่นเองนะถึงจะรู้ว่ามันแบบลุ้นแค่ไหน ตอนนี้คูณ13มาอีก900กว่านะ เออ ไม่ธรรมดาเลยเกมนี้บอกเลย โอ้โห เกมใหม่นี่มันเจ๋งจริงๆนะคะ คูณ 14 อีก 1,500 นะคะ ตอนนี้ 15 มาอีก 1,800 16 16 โอ้โห มันอะมันตรงลุ้น combo มาอีก 3,500 นะคะ ดูดิ โอ้โห มันสุดมากเลยนะเกมนี้ และการหมุนของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ มาทิ้งท้ายสวยๆหน่อย ทิ้งท้ายสวยๆหน่อยมา บวกมาอีก มา ปิดท้ายดีๆเนาะ สวยมาตั้งแต่ต้นเนาะ มาอีก 800 กว่านะคะ